ข้อเสนอแนะของคณะกรรมการศึกษาเพื่อหาทางปรองดองเนี่ยนะครับ เราจะเสนอในรูปแบบกระบวนการทั้งระบบไม่ใช่เพียงแต่นิรโทษกรรมเท่านั้นเอง ซึ่งประเด็นนิรโทษกรรมเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่คนสนใจมาก เนื่องจากถ้าย้อนกลับไปตอนปี 57 เนี่ยมีความพยายามในการเสนอนิรโทษกรรมที่เรียกว่าแบบต้นซอยหรือว่าไม่สุดซอยเนี่ยนะครับ ซึ่ง แต่เดิมนั้นหลายฝ่ายก็ให้การตอบรับดี แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนหลักการนิดนึง สุดท้ายก็นำมาสู่การออกมาประท้วงออกมาชุมนุม และสุดท้ายการนิรโทษกรรมนั้นจึงไม่เกิดขึ้นแต่ในคราวนี้ที่ได้บอกว่ามีการเสนอเป็นแบบระบบเนี่ยก็คือว่าเราจะพบว่ากรรมการศึกษาปรองดองทั้งหลายที่ผ่านมานั้นจะเสนอหลักการใช้
อืม
แต่ว่าในชุดที่อาจารย์อเนกเป็นกรรมการเนี่ยจะมีการเสนอในรูปแบบขั้นตอน
ครับ
นะครับ ซึ่ง จะเรียกว่าเริ่มใหม่ก็ไม่ใช่เพราะว่ามีการต่อยอดจากชุดเดิมๆที่เสนอมาดีแล้ว เช่นการสืบค้นหาความจริงที่เกิดขึ้น เราก็มีการเสนอแนะว่าความจริงที่ได้มาเนี่ยไม่ควรจะเก็บไว้เป็นรายงานเฉพาะกลุ่มรัฐบาลหรือว่ากลุ่มใดก็แล้วแต่
อืม
แต่จะต้องนำมาเสนอแก่สังคมเพื่อจะได้เกิดการเรียนรู้
ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องการเยียวยาเนี่ยเราก็พูดถึงว่า เกณฑ์ในการเยียวยานั้น มันมีหลักคิดได้มากมายในปัจจุบัน การที่เราจะใช้เกณฑ์เก่าๆมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์ใหม่ แล้วนำไปสู่ความขัดแย้งในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะใช่การเยียวยาที่ถูกต้อง
ครับ
และที่สำคัญการเยียวยานั้นไม่ใช่เป็นเพียงตัวเงินอย่างเดียว
อืม
สิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญมากก็คือการฟื้นฟูศักดิ์ศรี หรือว่าการทำให้สังคมนั้นเนี่ยยอมรับบุคคลที่ไปชุมนุมทางการเมืองกลับเข้ามา